7 8 9
อย่าลืมกด Subscribe บวกกระดิ่งก่อนเข้าชมคลิปนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับออมวิเชียรบุรี เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปที่บิ๊กซีลำลูกกาคลอง4นะครับนะก็พอดีนัดกับพี่เขาไว้เช่าพระเหรียญ3ขีดนะครับ กระโดดตึกก็เดี๋ยวไปชมกันครับ เส้น น่าจะเป็นลำลูก
ชิดขวาเข้ามุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง
กานะครับ
600 เมตร ชิดซ้าย
ตอนนี้เราก็ เข้ามา โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงบิ๊กซี คลองสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ ตอนนี้ผมจอดรถแล้ว เดี๋ยว ไปดูด้านในกันครับ เดี๋ยวไปรอพี่เขากันครับ ด้านในเลย ไป นี่ เดี๋ยวนั่งรอสักแป๊บนะครับ รอพี่เขาสักแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง ครับพี่ ครับครับ food court นะครับพี่ food court food court ปักครับครับครับ สวัสดีครับ มีมาเหรียญเดียวเหรอครับพี่
ไม่รู้ราคาอะไรอยู่ข้างหลังเยอะเลย
อ๋อ
ดูไม่เป็นด้วยนะของเก่าอ่ะ
<laughs> ครับผม อ๋อ ชุดนี้ผมดูแล้วพระแท้หมดเลยนะพี่
แต่ไม่มีราคา
ใช่
อันนี้เก็บมานานแล้วครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่ผมเก็บ
แล้วนี้ได้มายังไงครับ
ก็อย่างที่บอกอ่ะพอดีเพื่อนเขามาปล่อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมเข้าไปดูไลฟ์สดเจอพี่พอดีสาย
อ๋อ
ก็เลยผมจองสองคู่แต่ผมมีอีกองค์หนึ่งแต่ไม่ใช่นี่นะ ไม่รู้ว่าพี่นี่หรือเปล่า วัดนางสาวรุ่นแรก
อืมอันนี้ผมดูไม่เป็นเลยอันนี้พูดตรงๆเลยครับผมดูหลวงพ่อคูณอย่างเดียวเลย
พี่ผมถามนิดนึงดิ
ครับผม
ที่วันนั้นที่ผมเห็นไลฟ์สดพี่อ่ะ มันมีรุ่นหนึ่งอ่ะ19หรือ119ปะเหมือนกับว่ารุ่นแรกวะ
19 รุ่นสอง รุ่นแรก
ที่พี่เคยเอามาเลยที่พี่บอกว่าหลายแสนมาก
ครับ ครับครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
อยู่ที่สภาพความสวย
เอาอย่างที่เหรียญของพี่นั่น
ถ้า standard สวยๆซื้อเลยประมาณ120,000 130,000
เอาแล้วของวันนั้นพี่ไม่ได้บอกราคาไง ถามไว้เฉยๆคือเห็นแล้วชอบไงเผื่อมีตังค์จะได้ติดต่อพี่กลับไป
อ๋อ ก่อนผมขายของผมไม่มีแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่หมดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ที่พี่โชว์ตอนนั้นอ่ะนะไม่มีแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้วครับไม่มีแล้ว
นี่
ขาย
เนี่ย รุ่นแรกนะ
อ๋อเกลี้ยงหมดแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ที่แบบที่พี่บอกอ่ะ
ใช่ครับผมใช่
อ๋อ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ ของพี่เนี่ยดีนะมี3ขีดแลบออกมานิดนึง
อืม รถมันติด
เกือบไม่มีขีด <laughs> ถ้าไม่มีขีดเนี่ย
จบเลยฮะ
ผมให้ทายราคาประมาณเท่าไหร่
หลักร้อย
200-300
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ามีขีดแลบออกมานิดนึงเนี่ย
คนละเรื่องเลย
เป็นหมื่น
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมแปลกเหมือนกันนะ
คิดตรงไหนพี่
ตรงเลข3น่ะเห็นไหม
อ๋อ
ที่ส่องดู มีออกมานิดเดียวเกือบไม่มีเหรียญนี้เกือบไม่มีด้วย นี่นะครับ คุยกับพี่ไว้13,000เนาะครับผม13,000นะครับ3ขีด 7 8 9 10 11 12 13นับดูครับ โอเคนะพี่เนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวมียังไงเดี๋ยวติดต่อได้
ได้ครับผมได้ครับผม
จ้ะ
เช่ามาแพงไหม <laughs> โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาเช่าไม่แพงเช่ามาจากเพื่อนเขานั่นแหละนะครับพี่เขาเช่าไม่แพงพอดีเห็นผมก็เลยเอามาขายให้นะครับก็เลยได้มา1เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญนั่งยองบล็อก3ขีดนะครับ ได้แล้วนะครับ1เหรียญ2530 3ขีดนะครับ1เหรียญ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วผมจะมาทำ คอนเทนต์ดีๆให้ดูอีกนะครับนะใครมีพระก็ส่งมาทางไลน์นะครับตามข้อมูลด้านล่างนี่เลยนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ กลับบ้าน ได้พระแล้วกลับบ้านครับ พอแล้วปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง